สวัสดีค่ะ สวัสดียามเย็นนะคะวันนี้อยู่กับช่องพังบุญหลายเหมือนเดิมค่ะ นี่ค่ะบุญหลายบุญหลายมาแล้วค่ะบุญหลายไปอาบน้ำมาค่ะ พ่อควานเลิกงานแล้วก็มาเอาบุญหลายเข้า มาผูก สวัสดีจ้าบุญหลายสวัสดี ทุกๆคนค่ะ สวัสดีจ้า บุญหลายไม่มีเสียงนะคะสวัสดีได้แต่เสียงเขาไม่มีค่ะ บุญหลายหันหน้ามาโชว์หน่อยเร็ว หันหน้ามาสวัสดีผู้ใหญ่ใจดีหน่อยจ้ามาทักทายหน่อยจ้า สวัสดีจ้าบุญหลายสวัสดีสวัสดีค่ะ เออสวัสดีอย่างสวยเลย บุญหลายยังไม่มีหญ้ามาไว้ให้นะคะเนี่ย รอให้ควานผูกมัดเรียบร้อยก่อนค่อยไปเอาหญ้ามาไว้ให้ค่ะ ควานเลิกงาน เลยเวลาหน่อยค่ะวันนี้ อากาศตอนนี้ลมแรงมากเลยค่ะบรรยากาศดีค่ะ หลายๆเชือกก็มาผูกมัดกันหมดเรียบร้อยแล้วนี่ไอ้นี่พังสาวน้อยค่ะ วันนี้ลมแรงมากๆเลยนะคะ บุญหลายยืนรอไปก่อนนะคะ ยืนรอย่าก่อนค่ะคุณลูก พ่อควานเลิกงานห้าโมงค่ะ พักเที่ยงก็จะเข้ามากินข้าวที่บ้านนะคะ ส่วนลูกชายก็เลิกห้าโมงค่ะกว่าจะถึงบ้านก็ประมาณเกือบทุ่มนะคะ สวัสดีจ้า บุญหลายก็สวัสดีเป็นเหมือนกันนะคะ สวัสดีสวยมาก เดี๋ยวให้พ่อควานไปเอาหญ้ามาไว้ให้นะคะ โอ้มีแล้วพ่อควานแอบมาซ่อนไว้ในป่าไม้ อ่าเซินแสบเลยบุญหลายเซินแสบเซินแสบ เอามาอีกไว้อีกเนี่ย นี่ค่ะ ย่ามาแอบไว้ที่ป่า อ่ะกินเยอะๆ กินให้อิ่มเด้อบุญหลายเอ้ยกินหมดมือ เดี๋ยวพาไปดูด้านหน้าบุญหลายนะคะ ถ้าคนไม่รู้ก็จะถามว่าบุญหลายท้องหรือเปล่า บุญหลายไม่ได้ท้องนะคะ บุญหลายเขาอ้วนมีพุง เพราะบุญหลายกินเยอะ บุญหลายตัวใหญ่นะคะ หญ้าที่เกิดอยู่ด้านข้างนี้บุญหลายเขาไม่กินนะคะ เพราะว่า เพราะว่าเอาขี้ตัวเองมาทิ้งไว้อย่างเงี้ยเขาไม่กินค่ะ เห็นหญ้าเขียวๆอย่างนี้บุญหลายไม่กินนะคะ เหม็นขี้เหม็นเยี่ยวตัวเอง ใช่ไหมบุญหลาย สวยเลือกได้ เห็นบุญหลายตัวโตอย่างนี้ขี้อ้อนนะคะ โตแต่ตัวค่ะ ดูหุ่นบุญหลายก็รู้ นี่ค่ะบรรยากาศด้าน ด้านรอบข้างค่ะ สังเกตได้ว่าลมวันนี้ จะแรงกว่าทุกๆวันค่ะ คืนนี้บุญหลายก็จะนอนหนาวหน่อยนะคะ มันเป็นธรรมชาติของของบุญหลายค่ะ เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะพาไปดู น้องหมาตัวเล็กๆลูกเจ้าแดงนะคะ ก็คลอดได้ประมาณประมาณ ประมาณห้าหกวันได้ค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งติดตามให้ช่องพังบุญหลายด้วยนะคะ และขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่คอมเมนต์เข้ามาให้ช่องพังบุญหลายค่ะ เดี๋ยวเราไปดูน้องหมาได้เลยค่ะ มาแล้วค่ะพามาดูน้องหมาแล้วนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ พามาดูน้องหมาลูกเจ้าแดง เขากำลังกินนมอยู่นะคะ แดง น้องหมาเขากำลังกินนมแม่เขาอยู่นะคะ อะจุ๊บจุ๊บจุ๊บ น่ารักมาก นี่จะเจ้าแดงนอน มันก็จะมืดหน่อยนะคะเพราะมันอยู่ใต้ถุนบ้านค่ะ มันอยู่ลึกมากต้องใช้ไม้เซลฟี่ ยื่นเข้าไปค่ะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ช่องพังบุญหลายหน่อยค่ะ บรรยากาศรอบด้านหมู่บ้านชาวเขาค่ะ สนามยิงปืนค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศรอบด้านนะคะ รู้สึกว่าจะเงียบนะคะ ยังไงก็อย่าลืมชมคลิปหน้านะคะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ